เปิดไปหน้าที่164 164ก็คือ เป็นเกงที่1ของครั้งที่6ก็เป็นวิชา แปล เริ่มจากตรงนี้ ก็คือมันก็สืบเนื่องมาจาก เรื่องราวของก่อนเกงต่อหน้าเนี้ยที่ว่า พี่น้องสองคนนะมาเกิดแล้วกันคือคนหนึ่ง มาเกิดแล้วชื่ออะไรชื่อว่าเสนะก็บวช พระแล้วก็บรรลุพระอรหันต์ ส่วนคนน้องชื่ออะไรอปราชิตะ อปราชิตะเนี่ยก็คือไม่ได้บวช ก็เห็นพี่ชายบวชก็เลยพี่ชายทำไมจึงบวชไม่อยากให้บวชยังไงว่าเขาบรรลุพระอรหันต์ไปแล้วไงก็บวชไปแล้ว แต่ก็เลยอุปถากพี่ชาย ไปขอพี่ชายว่าจะให้ทำอะไรได้บ้างก็พี่ชายก็แนะนำว่าให้สร้างอะไร พระคันธกุฎีนะ แล้วก็ สร้างพระคันธกุฎีแล้วก็ หวังจะให้พระศาสดามาพี่ชายก็ไปกราบทูลให้พระศาสดามา พระคันธกุฎีของเขานี่คือเขาโปรย อะไรโปรยรัตนะ ไว้รอบๆเลยไง ก็คือเพื่อจะให้ แล้วก็ประกาศว่าใครที่มาเพื่อจะฟังธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถเอารัตนะ ไปได้แต่ว่าให้หยิบไปด้วยเท่านั้นไม่ให้เอากระสอบหรือ ใส่ชายพก เอาไปนะ คือมาแล้วก็หยิบไปได้เลยเงี้ยคนก็มากัน แล้วก็มาถึงตรงนี้ ตรงเอวังกิรัสสะอโหสิ กิระได้ยินว่า แล้วก็มีเลขในฉะนั้นก็เลขในตัวนี้ก็ใช้จินตนังเป็นตัวเปิดโดยที่ว่าเอวังอาจจะเป็นวิเศษณะของจินตนังด้วย เอวังจินตนัง ได้ยินว่าเอวังจินตนังแล้วว่าความคิดอย่างนี้ ก็เปิดถึง ตรงไหนตรงนี้อิติ ว่า เราเปิดไปก่อนตรงนี้ว่าแล้วค่อยกลับไปแปลอโหสิกับอัสสะด้านบนที่ยังไม่ได้แปลได้ยินว่าแล้วความคิดอย่างนี้อิติว่า ติตินามะนี่เป็นตัวประธานติตินามะ เชื่อว่าความ อิ่มเชื่อว่าความอิ่ม ทำไมพระวิสติ จักไม่มีแล้วก็โอโลเกนตานังก็โยกชนานังเข้ามาแก่ชนทั้งหลาย ผู้แลดูอยู่ มณิปพังซึ่ง อะไรรัศมีแห่งแก้วมณีแล้วก็ สุวรรณวนายะปภายะสทิงกับด้วย พระรัศมีมีวรรณะเพียงดังวรรณะแห่งทอง ศิรีละโต จาก พระสรีระสถุของพระศาสดาอิติดังนี้ แล้วก็โหสิได้มีแล้ว อัสสะ ก็โยก กุตุมปัสสะกุตุมพิกสะแก่กุดุมพีนั้น ได้มีแล้วแก่กุดุมพีนั้นฉะนั้นเราแปล อนุความคิดอย่างนี้ว่าให้จบก่อนก็คือ อนุความได้ยินว่าอนุความคิดอย่างนี้ว่าชื่อเราความอิ่มจักไม่มีแก่ชนทั้งหลายผู้แลดูอยู่ซึ่งรัศมีแห่งแก้วมณีกับด้วยพระรัศมีมีวนะมีสีเพียงดังสีแห่งทอง จากพระศิระของพระศาสดาดังนี้ได้มีแล้วแก่กุดุมพีนั้น ตัสมาพระเหตุนั้นโส กุตุมพิโกใส่เข้ามาอันว่ากุดุมพีนั้นอากาสิได้กระทำแล้วเอวังอย่างนี้ มหาชโนปิแม้นว่า มหาชนอะจิตโตวะ ไม่อิ่มแล้วเทียวนี่เป็นตปัจจัยนะออกคำว่าแล้วด้วยไม่อิ่มแล้วเทียวโอโลเกสิแลดูแล้วอเถกะทิวสัง ครั้งนั้นในวันหนึ่งเอโกมิจฉาทิฏฐิกะพรามโนอันว่าพราหมณ์ผู้มีความเห็นผิดคนหนึ่ง ทำยังไง มีเลขในก็ใส่จินตตวามาตรงนี้ จินตตวาคิดแล้วอิติว่า จิระได้ยินว่า ต้องหาตัวประธานเราเห็นตปัจจัยที่เป็นนปุงสกลิงอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีมณิรัตนังรูปร่างหน้าตาคล้ายกันแต่มหาคังเนี่ยเป็นวิเศษณะไม่ใช่ประธานแน่นอน ฉะนั้นมณิรัตนังตัวเนี้ยเป็นตัวประธานเป็นกรรมวาจกนะแต่ว่าเขาขาดตัวนะพิจกตาขึ้นมาก็คือโยกกุตุมพิเกนะขึ้นมา ได้ยินว่ามณิรัตนังอันว่า รัตนะคือแก้วมณี มหาคังอันมีค่ามาก แล้วก็ใส่ตัวอนภิตาขึ้นมาหนึ่งตัวคือใคร กุตุม พิเกนะ อันกุดุมพี นิคิตัง เก็บไว้แล้วหรือวางไว้แล้วปาทะมูเรณที่ใกล้แห่งพระบาทสัตถุของพระศาสดา นี่แล้วประโยคต่อมาหริสามินางก็ยกอาหารขึ้นมา อาหารว่าเราหริสามิจัก นำไปนางมณิรัตนังซึ่งรัตนะคือแก้วมณีนั้นอิติดังนี้ คิดเสร็จก็ไปทำไมคันตวาไปแล้ววิหารังสุวิหาร แล้วก็มาเรื่อยๆกิริยาระหว่างมีไหมไม่มีถึงปาวิสิ ได้เข้าไปแล้วอันตเร โดยนะมันเป็นตยพัฒน์โดยระหว่างไม่ใช่นะโดยระหว่างมหาชนะสะ แห่งมหาชนอาคตสะผู้มาแล้ววันที่ตุงเพื่ออันถวายบังคมสัทรังซึ่งพระศาสดา แล้วก็กุตุมพีโกนว่ากุดุมพี ทำไงกิริยาระหว่างอยู่ไหนบ้าง นี่ สารเกตวากำหนดแล้วอิติว่า มณิงคันหิตุ กาโม มันยังไงเนี่ยเป็นผู้ใคร่เพื่ออันถือเอาซึ่งแก้วมณีมันได้ใจความไหมก็แปลว่า มันไม่ได้ใจความเราต้องใส่ตัวประธานมาก็คือ อายัง พรามโน แล้วก็ภูมิภาคมาด้วยก็คือโหติ กำหนดแล้วว่าอันว่าพราหมณ์นี้เป็นผู้ใคร่เพื่ออันถือเอาซึ่งแก้วมณีแล้วก็โหติย่อมเป็นดังนี้แล้วก็ปวิสนากาเรนะเอวะ โดยอาการแห่งการเข้าไปนั่นเทียวตัสสะพรามณสะแห่งพราหมณ์นั้นพรามณสะก็เป็นภาวะที่สมถะในปวิสนะขีด โดยอาการแห่งการเข้าไปแห่งพราหมณ์นั้น แล้วก็จินเตสิคิดแล้วอิติว่าอโหวตา โอหนอโอโอหนอโอโหจะเป็นอันนี้ดีใจใช่ไหมโอ้มันจะรักของเราแล้วไม่ดีใจนะเสียใจอโหศัพท์ก็เป็นอัจฉริยถะวัตศัพท์ก็ มันจะ ขออภัยไม่ใช่อัจฉริยะผมไม่ใช่ดีใจดิอโหศัพท์คือสังเวคทะ ฉะนั้นวัตศัพท์ที่มากับอโหจะไม่สัมพันธ์เป็น อัจฉริยะหรือสังเวคทะอีกแล้วจะต้องเป็นวัตนาลังการะอีกตัวหนึ่งฉะนั้นอโหศัพท์นี้คือสังเวคทะวัตศัพท์วัตนาลังการะโอหนอก็ขึ้นมาทานมาคือ อายังพระมนุวรพรามนี้ณคันหายะ ไม่พึงถือเอาดังนี้ โสปิ พรามโนยกมาอนุพรามแม้นั้น สัทธารังวันทันโตวิยะ จะแปลเป็นวิกติกตาหรือจะแปลเป็นวิเศษณะก็ได้เป็นราวกับว่าถวายบังคมอยู่ซึ่งพระศาสดาหรือว่าผู้ราวกับว่า ถวายบังคมอยู่ซึ่งพระศาสดาถ้าแปลว่าเป็นต้องใส่ปุตตวามันด้วย ถ้าไม่ออกคำว่าเป็นคือแปลว่าผู้เฉยๆก็ไม่ต้องใส่มา เป็นผู้ราวกับว่าถวายบังคมอยู่ซึ่งพระศาสดาปุตตวาเป็น แล้วก็ถ้าเปตวา วางไว้แล้วหัตถังซึ่งมือปาทมูเลณที่ใกล้แห่งพระบาทแล้วก็เขตวาเกี่ยวแล้วมณิงซึ่งแก้วมณีจัตวากระทำแล้วโอวัติกายะ ในเกลียวผ้าแล้วก็ปากกามิหลีกไปแล้วกุตุมพิกรว่ากุดุมพี ไม่มีนั้นอันว่ากุดุมพีณอสคิ แยกคำไม้ได้ด้วยณกับอสคิไม่ได้ อาจแล้ว จิตตังปาสาเทตุงเพื่อยังจิตให้เรื่อมใสตัสมิงกยกพระมณีหรือพระมนัสมิงอะไรก็ได้ในพรามนั้น จากนั้นพระมณีที่ยกเข้ามาก็คือเป็นสัมพันธ์เป็นอะไร พยาปิกาธระในภาษาเทตุง คือไม่สามารถจะเลื่อมใสในคนนี้ได้ ซึมซาบ ก็ ไม่ได้อ่านแล้วเพื่อยังจิตให้เลื่อมใสในพราหมณ์นั้น โส ใคร โสกุตุมพิกรว่ากุดุมพีนั้นอุปสังอมิตวาเข้าไปเฝ้าแล้วสัตดังซึ่งพระศาสดาธรรมกถาวสานีในการเป็นที่สุดลงแห่งธรรมกถาอาหะกราบทูลแล้ว อิติว่า ถึงตรงไหน อิติเปิดไหนเนี่ย นี่เลย นี่ถึงตรงนี้อิติ ตรงนี้ อาหะกราบทูลแล้วอิติว่า พันเตข้าแต่พงผู้เจริญแต่ประโยคนี้ จะเอาอะไรเป็นตัวประธานนี่ตาปัจจัย ตาปัจจัยมีรูปเป็นนปุงสกลิงพระวจนะ ฉะนั้นตัวประธานก็ต้องมีรูปเป็นนปุงสกลิงพระวจนะที่รูปร่างหน้าตาคล้ายมันก็คือตัวนี้ เป็นประธานประโยคนี้ก็เป็นประโยคกรรมวจกอีกเพราะไม่ยากก็วางไว้หน้าชัดเจนมาก คือตัวนมิตาวางไว้หน้าชัดเจนมากตัวประธานวางไว้ชิดกับกริยาคุณภาคที่เป็นกรรมวจกตปัจจัยก็สตะรัตนานิ อันว่าข้าแต่ผมเจริญอันว่ารัตนะทั้งหลายเจ็ด นี่ไม่ยาอัน ข้าพระองค์โอกินนานิโปรยลงแล้ว โอทินาโดย ท่องแถว ชันนุมเตนะ มีเข่าเป็นประมาณบริคิปิตวา ล้อมรอบคันธกุติงซึ่งพระคันธกุฎีติคตุง3 ครั้ง ฉะนั้นปริคิปิตวาตัวเนี้ยมันคือตวาปัจจัยแต่ว่าเราแปลหลังกิยากุภาคจึงไม่ออกคำแปลว่าแล้วฉะนั้นก็ถือว่า ทำหน้าที่ขยาย กิยากุภาคตัวนี้เวลาถ้ามันคือปริคิปิตวาก็เป็น กิริยาวิเศษณะในโอกินนานิ คือเราไม่สามารถทำเป็นปุพพะได้เพราะว่า คือ ยังไง จะเป็นปุพพะได้ไหม โปรยก่อน แล้วก็แวดล้อมก่อน แวดล้อมแล้วซึ่งพระกดี3 ครั้งแล้วก็โปรย มันก็ไม่ได้
โดยให้ล้อม
ไม่ให้สิแปลว่าให้ก็โดนกินดี จากนั้นจอกคำแปลว่าให้
โดยเพื่อให้ล้อม
ก็โปรยแล้วก็ล้อมต้องออกสำเนียงธรรมดาธรรมดาจะมีคำแปลว่าให้สำนวนโดยอัตได้แต่สำนวนโดยพนะ ไม่ได้เพิ่มเติมมา ไม่ได้ จากนั้นตัวนี้คืออันว่ารัตนะทั้งหลายเจ็ดอันเรา โปรยลงแล้วโดยท่องแถวมีเข่าเป็นประมาณรอบล้อมซึ่งพระคันธกุฎี3 ครั้ง แล้วก็ ประโยคไหนแปลต่อนี่ คาตูนามะ เชื่อนอกความอาฆาต นี่ อันนี้ก็คือตานิเม คันหันเตสุก็ อาฆาตในใครก็คือในคนทั่วๆไปก่อน เพราะว่าเขาถือเอาเล็กๆน้อยๆไม่มีเลยยินดีให้เอาก็คือเชื่อเล่าความอาฆาตชเนสุในชนทั้งหลายคันหันเตสุผู้ถือเอาอยู่ตานิกยกรัตนานิขมาซึ่งรัตนะทั้งหลายเหล่านั้น นี่หน้าโหสิไม่ได้มีแล้วมีแก่ข้าพระองค์ คือเขาโปรยไว้เนี่ยให้คนเอาไปได้คือหยิบเอาไปเอาหยิบเอาไปได้เลยกำมือใช้กำมือหยิบเอาไปแต่ว่าไอ้ดวงใหญ่ๆดวงนึงเนี่ยเขาไม่ได้ให้เอาไปไง จิตตังอันว่าจิต อันนี้หมายถึงว่าเชื่อเล่าความอาฆาตในชนทั้งหลายผู้ถือเอาอยู่ซึ่งรัตนะทั้งหลายเหล่านั้น ไม่ได้มีแล้วแก่ข้าพระองค์จิตตังอันว่าจิตปสีทิเอวะเรื่อมใสแล้วนั่นเทียวพิโยพิโยยิ่งยิ่งฉะนั้นพิโยสองศัพท์นี้เป็นศัพท์นิบาตก็คือพิโยสองศัพท์ก็คือกิริยาวิเศษณะในปสีทิปนะแต่ว่า อัญชะในวันนี้อัญชะในวันนี้แล้วก็มีเลขในมีกิริยาวางแต่ว่ายังหาตัวประธานไม่เจอนี่ดูจากณ อะ สักขิง นี่นะคือณอสักขิงคืออิงของอชัตนีเป็นอุตตมบุรุษ เราต้องขึ้นประธาน ขึ้นมา ตรงนี้ ปนะแต่ว่าในวันนี้อาหังอันว่าข้าพระองค์ จินตตวาคิดแล้วอิติว่า อโหวตะ โอหนอ ก็เสียใจอีกแล้วอายังพระมนุอันว่า พราหมณ์นี้ณคันไหยะไม่พึงถือเอามณีซึ่งแก้มมณีอิติดังนี้ ตัสมิงพรามณีคันเมื่อพราหมณ์นั้นนี่มณีอาทยคเต ถือเอาซึ่งแก้วมณีไปแล้ว อาทยะไม่ออกคำว่าแล้วก็เป็นสมานกาลกยาในคเตถือเอาซึ่งแก้วมณีไปแล้ว เวียกต่อมา ประธานมาอยู่ข้างบนแล้วไม่ต้องขึ้นมาอีกก็แปลต่อไปได้เลยณอัสขิงไม่ได้อ่านแล้วจิตตังปา สา ภาษาเทตุงเพื่อยังจิตให้เรื่อมใส ดังนี้ สถานะพระศาสดาสตวาทรงสดับแล้ววัฒนังซึ่งคำตัสสะกตุมพิกัสสะของกุดุมพีนั้น แล้วก็ อาทาสิได้ ประทานแล้วนยังซึ่งในอิติว่า อุปาสกะดูก่อนอุบาสก ระวังอันว่าพระองค์ณสโกสิ ย่อมไม่อาจฉะนั้นสโกสิขึ้นตะวันมาก่อนอันว่าพระองค์ย่อมไม่อาจแล้วก็แปลกาตุงต่อมากาตุงเพื่ออันกระทำ แล้วก็แปลอัตโนสันตกังตัวนี้เข้าในกาตุงก่อนสันตกังโยกวัตถุเข้ามา ย่อมไม่อาจเพื่ออันกระทำวัตถุซึ่งวัตถุสันตกังอันเป็นของมีอยู่อัตโนของตน แล้วก็ปเรหิกยกชเนหิเข้ามาอนา หรนิยัง ให้เป็นของอันชนทั้งหลายเหล่าอื่นไม่พึงนำไป โซนนี้ คือโยกปเรหิเข้ามาปเรหิจะเป็นอนะพิจกตาในอนาหรนิยังส่วนอนาหรนิยังจะเป็นวิกติกัมมะในกาตุง ย่อมไม่อาจเพื่ออันกระทำซึ่งวัตถุเพื่อ เป็นของมีอยู่ ของตนให้เป็นของอันชนทั้งหลายเหล่าอื่นไม่พึงนำไป อนิยปัจจัยแปลว่าพึงด้วยไม่พึงนำไปแล้วก็นนุแปลทีหลังเสร็จ หลังสุดเลยนนุ มิใช่หรืออิติดังนี้ โสกุตุมพีโกนว่ากุตุมพีนั้นทัตวาตั้งอยู่แล้วสัทธาราทินะนเย ใน มีสองในตัวหนึ่ง <laughs> ใน อะไรมาอะไรนอนหนูตัวในตัวนึงคือในที่เป็นนี่ในที่เป็น มากาศยอยักษ์ ไม่งั้นเดี๋ยวท่าน อะไรท่านไปแล้วจะเป็นในสองในไม่อะไรสองตัวอีกไม่ได้นะ ดำรงอยู่แล้วหรือตั้งอยู่แล้วในอันปัสดาประทานแล้วแล้วก็ถวายบังคมแล้วสัตรังซึ่งพระศาสดา เจอพันเตว่าต้องหาตัวปิติอีกแล้วอยู่ตรงไหนนี่ปัทนาอากาสิ ได้กระทำแล้วซึ่งความปรารถนาอิติว่า พันเตข้าแต่พระผู้เจริญหาตัวประธานก่อนตัวประธานอยู่ตรงไหนบ้าง นี่ ประโยคแรกราชาโนวาโจราวา อันว่าพระราชาทั้งหลายหรือว่าอันว่าโจรทั้งหลายอันนี้ อเนกตตาปิแม้มีร้อยไม่ใช่หนึ่ง นี่แล้วก็แปลตัวต่อมาคือสมัฏฐานามะ ชื่อว่าผู้สามารถ แล้วก็ตรงปัจจัยรวบมา ตั้งแต่มะมะสันตกังก็ยกวัตถุเข้ามาทะสิกะสุตตังปิมัง อภิภวิตวาคันหิตุง ชื่อว่าผู้สามารถเพื่ออัน ข่มขีแล้ว ซึ่ง ข้าพระองค์ ถือเอา แม้ซึ่ง ได้มีในชาย สุตตะแปลว่าได้นะมีออกมาจากอิกะปัจจัยของตทัสสันติตทิศอันมีในสุทธสัตนี้แปลว่าชาย ซึ่ง ถือเอาแม้ซึ่งได้มีในชาย อันเป็นของมีอยู่ของข้าพระองค์ แล้วก็ ดูข้างหลังมาโหนตุ จงอย่ามีอีกครั้งหนึ่งอันว่าพระราชาทั้งหลายหรือว่าอันว่าโจรทั้งหลายมีร้อยมิใช่หนึ่งชื่อว่าผู้สามารถเพื่ออันข่มขี่แล้วซึ่งข้าพระองค์ถือเอาแม้ซึ่งได้มีในชายอันเป็นของมีอยู่ของข้าพระองค์มาโหตุจงอย่ามี จงอย่ามีกริยา คุณภาคของประโยคแรก ส่วนอัจฉะอาทิงกัตตวาตัวนี้ เก็บไว้ก่อน เพราะว่าจะต้องมีอีก3ประโยคข้างหลังแปลให้จบก่อนจึงจะแปลตัวนี้สุดท้ายแล้วก็ต่อมา สันตกังโยกวัตถุเข้ามาอันว่าวัตถุอันเป็นของมีอยู่มะมะของข้าพระองค์อัคคินาปิแม้อันไฟมาไดหตุจงอย่าไม่ ประโยคนี้คือกรรมวาจกไดหตุกรรมวาจกอัคยะ ประโยคต่อมา ขึ้นมาอีกก็คือสันตกังวัตถุมาตรงนี้อันนี้ตัวประธานหายไปก็ยกมา สันตกังวัตถุอันวัตถุเป็นของมีอยู่ของข้าพระองค์อุทเกนะปิแม้อันน้ำมาวุยหตุจงอย่าพัดไปนี่ก็กรรมวาจกแล้วก็แปลข้างบนสุดท้ายกระทำ อาชะในวันนี้อาทิง ให้เป็นต้นคืออาชะก็เป็นการรัตมีในกัตวาอาทิงก็เป็นวิกติกรรมะในกัตวากัตวาตัวนี้แปลหลังกิริยาคุภาคเหมือนเดิมต้องสะพานว่าอะไร กิริยาวิเศษณะในมาในโหนตุ ไดหตุและ อุยหตุ ในกิริยาคุภาคสองตัว มองออกนะ อันว่าอีกครั้งก็ได้อันว่าพระราชาทั้งหลายหรือว่าอันว่าโจรทั้งหลายแม้มีร้อยมิใช่หนึ่งชื่อว่าผู้สามารถเพื่ออันข่มขี่แล้วซึ่งข้าพระองค์ถือเอาแม้ซึ่งได้มีในชายอันเป็นของมีอยู่ของข้าพระองค์จงอย่ามีอันว่าวัตถุอันเป็นของมีอยู่ของข้าพระองค์แม้อันไฟจงอย่าไหม้ อันวัตถุอันเป็นของมีอยู่ ของข้าพระองค์แม้อันน้ำจงอย่าพัดไป กระทำในวันนี้ให้เป็นต้น ตัวนี้เวลารวบก็คืออภิภวิตวาตัวนี้จะเป็นปุพพกาลกิยาในไขตรงตัวนี้ด้วยไขตรงก็เป็นตุมัตถสัมปทานะในสมถะ ต่อมาสถาปิแม้นว่าพระศาสดา อากาสิได้ทรงกระทำแล้วอนุโมทนาซึ่งการอนุโมทนา ว่า เอวังปฏิตัปปัตนาวันนี้โยกอย่างนี้กันหรือเปล่า นึกออกไหม นี่ อันว่าความปรารถนาท่านปรารถนาแล้วหรือความปรารถนาเธอปรารถนาแล้วอย่างนี้ โหตุจงมีเถิดอิติดังนี้ เอวังก็ เป็นวิเศษณะของตัวประธานก็ได้ ก็เป็นเอวังก็เป็นวิเศษณะของปัจจปัตนา อันว่าความปรารถนาอันเธอปรารถนาแล้วอย่างนี้จงมีเถิด ดังนี้แล้วก็อาสะโยกกุตุมพิกัสสะเข้ามาแก่กุดุมพีนั้น โสกุตุมพิโกนว่ากุดุมพีนั้นกรันโต กระทำอยู่คันธกุฏิมหังซึ่งการฉลองซึ่ง พระคันธกุฎีแล้วก็ทัตวาถวายแล้วมหาทนังซึ่ง มหาทานแก่ใครภิกขุสตะสัสสะแก่แสนแห่งภิกษุ แล้วก็อัฏฐสัตยา เท่าไหร่68ก็คือเท่าไหร่เนี่ย6,800,000 6,800,000ลูกมีเยอะขนาดนี้เหรอ โอ้เต็มประเทศแล้วมั้งเนี่ย ถวายแล้วซึ่งมหาทานแก่แสนแห่งภิกษุ68อันตวิหาเรเอวะ ในภายในแห่งวิหารนั่นเทียว นวมาเส ตลอดเดือนทั้งหลาย9แล้วก็อาทาสิได้ถวายแล้วติจีวรังซึ่ง จีวร3ผืนสัพเพสังภิกขุนางแก่ภิกษุทั้งหลายทั้งปวงปริโยสานีในการปริสุทธิ์ลงรอบ แล้วก็จีวรสาตกา อันว่าผ้าสาดกเพื่อจีวรทั้งหลายเป็นผู้พจน์ด้วยเพราะว่าเหสุงเป็นผู้พจน์อันว่าผ้าสาดกเพื่อจีวรทั้งหลาย แล้วก็ สาสักคณกา เป็นของมีค่า100,000 พันนี่ไม่ใช่แสนมันจะแสนได้ไงมีสตะอันนี้พัน อันว่าผ้าสาดกเพื่อจีวรทั้งหลายเป็นของมีค่า1,000 เหสุงได้มีแล้วนี่สังฆนวกสะภิกขุสะแก่ภิกษุผู้ใหม่ในสงฆ์ ก็จบตรงนี้ สมัยก่อนน่าจะมีภิกษุเยอะ สมัยนี้ไม่น่าจะถึงแล้ว สมัยนี้มีถึง 300,000 หรือ 400,000 หรือเปล่าไม่รู้ ไม่ถึงแล้ว